โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานครสู่สากลภายใต้แนวคิด Bangkok ID ของดีมีดีที่กรุงเทพ คือก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เพื่อเสริมพลังผู้ประกอบการกรุงเทพให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีเอกลักษณ์ และแข่งขันได้ทั้งในและต่างประเทศ ไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่ผู้ประกอบการเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์กรุงเทพ ได้ก้าวสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิ และนำไปสู่ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจในระยะยาว Bangkok ID ของดีมีดีที่กรุงเทพทำหน้าที่สะท้อนเอกลักษณ์ วัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ ผ่านผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร ได้แก่ อาหารและเครื่องดื่ม เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร ผลิตภัณฑ์ จากเขต กรุงเทพมหานคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฤดีรินนะคะ จากแบรนด์โกโก้ Trulyhill ค่ะ ทำไมต้องเป็นโกโก้ Trulyhill นะคะ จุดเด่นของ product ของเราก็คืออย่างแรกเนี่ยเราใช้โกโก้เกรดพรีเมียมนะคะ เป็นการเชื่อมโยงจากบนดอยอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ที่เราให้น้องๆเนี่ยปลูกโกโก้แล้วก็ส่งมาที่บริษัทของเรา อย่างที่สองนะคะก็คือกระแสสุขภาพเนี่ยกำลังมา เราก็นำโปรตีนถั่ว 5 สีนะคะมาทดแทนครีมเทียม และอย่างที่ 3 ก็คือเราทำเป็นสูตรหวานน้อย เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะโกโก้ Trulyhill ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทางกรุงเทพมหานครมาก ๆ เลยที่จัดโครงการ Bangkok ID ให้ผู้ประกอบการตัวเล็ก ๆ แบบเราเนี่ยได้มีโอกาสเชื่อมโยง ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทำให้ Product ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็เป็น Product ของกรุงเทพมหานครค่ะ